สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับ กระแสวันนี้คุณผู้ชมครับ เป็นเรื่องราวที่เรียกว่าแหมมันมันกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตนะฮะแล้วก็เป็นกระแสที่หลายคนจะจับตามอง เรื่องราวของบริษัทนะฮะที่เรียกว่าเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ที่มีการขายสินค้าตรงนะฮะหรือที่หลายๆคนรู้จักกันในนามของ The iCon แน่นอนครับ The iCon เนี่ยนะฮะก็คือเปิดมานานมากแล้วนะครับ
อ้าวอ้าว
แล้วสุดท้ายเนี่ยแรกๆก็ดูเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็เป็นไปตาม
ฟังอะไรอยู่แล้วเนี่ย
ช่องมองที่บริษัทต่างๆเนี่ยก็เป็น
อ๋อโหนกระแสทำไมอ่ะ
มันเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะเล่ามาเล่ามาอยากรู้
เอาอันนี้เขากำลังดังเลยไม่รู้ไม่รู้เรื่องเลยไงบริษัทใหญ่โตเลยอ่ะ
ก็พอจะรู้เรื่องอยู่บ้างแหละแต่รายละเอียดยังไม่ได้รู้เลยว่าเขาพูดอะไรกันยังไงบ้างอะเราเล่าเล่ามาสิอยากรู้
อ่ะบริษัทใหญ่โตดิเขาเนี่ยมีคนมาแจ้งความเยอะแยะเลยเขาออกมาแจ้งความร้องเรียนกันเยอะแยะเลยว่าเนี่ยเขาโดนหลอกโดนหลอกให้ไปลงทุน
โอ้โหแล้วเยอะขนาดไหนกันแล้วเนี่ย
โอ้อ่าสองร้อยสามร้อยแล้วนะสองอ่าที่ที่เขาแถลงข่าวก็สองร้อยห้าสิบกว่าคนแล้วก็ยังมีอีกเขาบอกยังมีมาอีกเออ
ปฏิโทมันใหญ่โต
เสียหายหลายล้าน
มันใหญ่โตขนาดนั้นเลยหรือ
โอ้ก็เห็นดูในข่าวนะเขาบอกว่า รายได้ของบริษัทอะห้าพันล้านในเวลาหกปีอะคิดดูแค่หกปีอะมีรายได้ห้าพันล้าน
โอ้โห
อืม
อย่างนี้ก็หนังยาวแล้วสิเนี่ย
อ่าแน่นอนดูแล้วนะ
ไม่ได้
มีหลายคน
ไม่ได้หนังยาวอย่างเดียวนะมหากาพย์เลยทีเดียว
เออมีหลายคนหลายคนที่ต้องโดนน่ะเออแต่กูสงสัยอยู่อย่างหนึ่งเนี่ยไอ้การจดบริษัทเนี่ยนะเออที่กูรู้มานะที่กูรู้นะตัวกูรู้นะ
อืม
การจดบริษัทได้อะมันจะต้องมีหุ้นส่วนนะอย่างน้อยสามคน
โอ้โห
เออแต่กูแปลกใจเลยว่าบริษัทเนี่ยพูดถึงแต่ไอ้พอไอ้พอบอสพอรู้จักไหมบอสพออะคนเดียวแต่อีกสองคนน่ะทำไมไม่พูดถึงหุ้นส่วนบริษัทน่ะ
อืม อืม อืม
ถ้าจดทะเบียนการค้าสองคนเขาเรียกว่าห้างหุ้นส่วนถูกไหมถ้าจดบริษัทน่ะต้องสามคนขึ้นไปที่กูรู้มานะเออเออแล้วเขาเนี่ยไอ้บอสพอเนี่ยเป็นเจ้าของอ่าเจ้าของต้องเป็นคนที่ถือหุ้นมากที่สุดอย่างอย่างเช่นเจ้าของถือห้าห้าสิบเอ็ดหุ้นที่เหลืออีกสองหุ้นก็แบ่งกันไปอย่างสมมติว่าอีกคนนึงก็สี่สิบกว่าอีกคนก็สี่สิบกว่าเอออีกคนก็ยี่สิบกว่าอีกคนก็ยี่สิบกว่ารวมกันก็เป็นสี่สิบกว่าให้มันเท่ากับร้อย
อ้าวเหรอ เออ
เออแต่กูแปลกใจตรงที่ว่าบริษัทเนี่ยไอ้พอออกมาคนเดียวเป็นเจ้าของคนเดียวและที่เหลือบอกไม่ใช่เออบอกกูก็แปลกใจอีกเออบอกว่าตัวเองมีตำแหน่งเป็นอ่า ซี ซี โอ ซี เอ็ม โอ ทำนู่นทำนี่บอกมีตำแหน่งเรียกบอสนั่นบอสนี่แต่บอกไม่มีอำนาจมึงมึงมึงเป็นมึงมึงเชื่อไหม เออ
กูก็ว่ามันก็ ยังไงยังไงอยู่เนาะ
เออ บอกว่าตัวเองมีตำแหน่งแต่ไม่มีอำนาจเออกูก็งงเลยเออกูอยากจะให้ตำรวจอ่ะเขาลองไปสืบดูว่าไปเช็คดูว่าไอ้บริษัทเนี่ยนะไอ้ไอ้ดิดิอะไรไอ้คอนคอนแคนแคนเขาเนี่ยนะเออเขาจดบริษัทมาเนี่ย มันต้องมีมากกว่าหนึ่งคนการเป็นบริษัทอ่ะอยากให้ตำรวจเขาไปหา ไอ้สองคนที่เหลือน่ะเออมันเป็นใครอยู่ไหนเออ
อ่ะกูพอจะเข้าใจแล้วและที่กูอยากจะรู้อีกที่กูพอจะได้ยินแว่วๆมาเนี่ยนะไอ้เรื่องดาราเนี่ย
อืม อืม อ่ะ
ดารามันจะมีประมาณสักสามคนเนี่ยมึงคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องดาราสามคนเนี่ย
โอ้โหเอาง่ายๆ ถ้าความยุติธรรมมีในประเทศไทยนะมึงย้อนกลับไปดูเลยคดีก่อนหน้าเนี้ยไอ้ฟอฟออะไรเหล็ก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 อะไรสามสองสามดีเลยนะกูก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้คดีเก่านะ
อืม
เออคนที่โดนน่ะดารานักแสดงนักร้องเขาก็โดน
อืม
ไอ้คำว่าโดนอ่าทำผิดกฎหมายก็ต้องโดนว่ากันไปตามผิดถูกไหมเออกำไร
อืม
อี เอ็ม ก็ยังติดขาอยู่เลย
อืม
เออบางคนเนี่ยยังอยู่ในคุกยังไม่ออกเขาก็มีลูกเหมือนกันถูกไหมเออ กูถามหน่อยเถอะและไอ้คนที่เป็นบอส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 เนี่ยแล้วบอกว่ามีตำแหน่งไม่มีอำนาจเนี่ย เออมึงจะรอดได้ไง ถ้ามึงทำผิดมึงก็ต้องยอมรับว่าผิดมึงก็ต้องโดนเหมือนกัน
เออ
และไอ้คนที่บอกว่าได้เงินเดือนน่ะแต่ละเดือนได้ไม่เท่ากันนะกูก็งงว่ะมึงมึงกูถามมึงนะกูถามมึงได้หากวาด มึงได้เงินเดือนน่ะปกติอะเงินเดือนน่ะทุกเดือนน่ะคำว่าเงินเดือนมันต้องได้เท่ากันทุกทุกเดือนถูกไหม
ถูก
เอออย่างเงินเดือนสองหมื่น ก็ได้สองหมื่นไปตลอดปีเลยถูกไหม
ถูก
พอสิ้นปีอ่ะเพื่อเขาจะขึ้นเงินเดือนให้เขาว่ากันใหม่ขึ้นห้าร้อยก็เป็นสองหมื่นห้าร้อย แต่นี่มึงมาพูดบอกว่าบางเดือนก็ได้มากบางเดือนก็ได้น้อยเอ๊ะกูก็งงสิอย่างเงี้ย
เออเอาเป็นว่าไอ้เรื่องของดาราสามคนเนี่ยกูว่าปล่อยให้เป็นเรื่องของกฎหมายไปดีกว่า
อ่ะกูก็จะคอยดูกูก็ประชาชนคนหนึ่ง
แต่กูอยากรู้ตอนนี้แค่ว่า เมื่อไหร มึงจะลุกขึ้น
อ่ะหรือ
แล้วออกไป ทำงานสักที
อ้าวโหนกระแสกำลังมา <laughs> อีหากวาด
<laughs>